หนุ่มๆทั้งนั้นเลยกำลังแบบ สวยพอดีคำแบบ นี่น่ากินมาก ร้อนมากนั่งพักก่อนค่ะ นี่ ร้อนมากค่ะเนี่ยเหงื่อออกเต็มเลยร้อน ไม่ใช่ธรรมดากว่าจะหาได้แต่ละเม็ดนะอย่าบอกว่าแพ้ นี่นี่นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่หนุ่มๆสีขาวแบบอู้กำลังขึ้นแบบพอดีเลยนะคะเนี่ย นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ว่าจะไปในห้วยอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันร้อนมากเลยนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่แพทมาหาเห็ดนะดูสิ ธรรมชาติอันสวยงามสวัสดีค่ะเจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะสวัสดีตอนเช้าที่สดใสของวันนี้อีกวันหนึ่งค่ะ โอ้เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยนะคะบรรยากาศก็โอเค วันนี้หนูจะพาพี่ๆทุกคน เข้าป่าหาเห็ดถอบนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลหาเห็ดถอบนะคะเป็นเอ่อเหมือนของทุกๆปีอ่ะเหมือนเป็นวิถีชีวิตของคนเนี่ยนะในป่านี่แหละหาของป่ากินกันนะคะนี่เดี๋ยวเราขึ้นดอยมาแล้วค่ะตอนนี้ เอ้ยไม่ทันขึ้นดอยเลยหอบซะละแต่ละ เจ็บหน้าอกอยู่นะคะหายใจแล้วเจ็บ นี่นี่อ่ะท่านี้ก็จะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านพ่อโคโลนะที่บ้านบ้านแม่น้องนะคะหาแถวๆใกล้ๆนี่เอง ถ้าไปไกลๆนี่กลัวไม่ไหว อันนี้คือยังไม่ทันได้นี่เลย หอบละ แค่เดินมาใกล้ๆก็หอบละโอ้โหตายละ เนี่ยค่ะธรรมชาตินี่ แถวนี้ เดี๋ยวต้องไปลุ้นค่ะว่าออกไหมเพราะเมื่อคืนฝนตกนิดหน่อย นี่อุปกรณ์เราก็ต้องมีนะคะ อุปกรณ์เราก็ต้องมี ช่วงฤดูกาลนี้เริ่มออกอันนี้เพิ่งเริ่มออกอะแทม นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเรา คือมีช้อน หนึ่งใบเอาไว้ขุด หาหาเห็ดค่ะ ต้องไปลุ้นกันนะคะ ว่ามีไหม วันหยุดทีไรก็เข้าป่าเข้าเข้าป่าค่ะดีที่สุด เนาะ เว้ย ดู นี่ข้างล่าง วันนี้มากับพี่สาวนะคะวันนี้มากับพี่สาวนะ พี่สายนะคะชื่อพี่สายพี่สาว โอ้ใบตองตึงเยอะเลยแสดงว่าเห็ดต้องมีเยอะแน่ๆเลยแต่อยู่ที่ว่ามันจะออกหรือไม่ออกแค่นั้นแหละ หายใจไม่ทัน หายใจไม่ทัน เดี๋ยวเป็นลมตายก่อน นี่ค่ะเราต้องค่อยๆหา ต้องค่อยๆหาว่ามีไหม เพราะว่าอาจจะมีบ้าง แต่ ต้องหา รอลุ้นนะคะว่าวันนี้จะได้กี่เม็ด เพราะมันเพิ่งออกนะคะเนี่ย เพิ่งออกนะไม่งั้นมันจะอยู่ตามใต้ต้น อันนี้ค่ะ มีไหม ยังไม่ออกแน่ๆเลย แต่เขาก็ไปหากันก็ได้อยู่นะ ดูค่ะทาง เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้น นู้น พี่สาวไปฝั่งนู้นละ มันมีเห็ดด้วยนะ เรื่องของเรื่องคือฉันต้องหาทางไป ฝั่งนู้น โอ้โห เราก็มัวแต่ขุดหา โห ดูทางเลย จะลงไปข้างล่างกัน ทางก็แบบชันพอได้เรื่องอยู่ ต้องเกาะต้นไม้ไปไป ไป ฉันจะเดินไปทางไหนดี โอ้ชันมากเลย นี่ไปทางนี้ ชอบนี่ข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นห้วยเล็กๆนี่ เชื่อ นี่ค่ะทางข้างล่างเมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจากข้างล่าง ตรงนู้น ห้วยข้างล่างเมื่อกี้เราเดินขึ้นมา มัวแต่พูดอะวันนี้ก็สงสัยจะหาเห็ดไม่ได้ละ <laughs> เนี่ยดูพี่สาวหา นี่พี่สาวหาได้แล้วขอดูหน่อย ดูนะก่อนเริ่มมีเห็ดเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่ นี่นี่เดี๋ยว
เนี่ยถ่ายหน้ากูเลยกูถีบมึง
ถ่ายเรียบร้อยอันนี้อุ้ยได้เยอะเลยอ่ะดูดิ ได้เยอะแล้วนะเนี่ยโห ต้องปฏิบัติการหาละตอนนี้ก็ไปทำกับข้าว หาละ เดี๋ยวต้องดูว่าเราหาเป็นไหมนะ ปีปีก่อนๆหนูก็ไปหาแล้วแต่หาไม่เป็นเฮ้เฮ้ นี่มันจะอยู่ใต้ตำนี่ใช่ไหมพี่ ไหนวะ เนี่ยมันต้องเอาช้อนขุด ถ้ามันอยู่ตาม เฮ้ย นี่ไง นี่นี่นี่เราเจอแล้วเราเจอแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ แค่นั้นนี่ค่ะ เจอแล้วเจอแล้ว เม็ดสีขาวๆแบบอ่อนๆอยู่เลยนะกำลังแบบกินอร่อยเลยแหละตอนเนี้ย อ่อนๆกินอร่อยเลยดูดิ ต้องขุดไปอีก เอ๊ะนี่กำลังออกเองอะเล็กมากเลย นี่นี่ออกเลยนะคะเนี่ยดู มันอยู่ข้างในต้องขุด อ๋อมันต้องขุดดินนี่ เม็ดกำลังออก เล็กๆเลย นี่นี่นี่เห็นไหมต้องขุดโอ้โหมันต้องขุดดิน นี่ นี่แหละค่ะสาเหตุที่แบบเวลาเขาไปหากันแล้วแบบทำไมมันแพงแพงเนี่ยนะ ดูดิ กว่าจะหาได้แต่ละลูก ต้องมานั่งต้องมานั่งขุดดินแบบหืหาเห็ดอะนะราคามันก็แถมไม่พอแบบต้องขึ้นดอยอีกนะเนี่ย คนที่แบบไม่เข้าใจคนที่จะซื้อแล้วก็แบบไม่เข้าใจคนคนขายนะ หนูจะอธิบายให้ฟังว่าเราต้องขึ้นดอยนะคะขึ้นดอยด้วย แล้วก็ กว่าจะหาได้แต่ละลูกนะไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไล่ขุด ไล่หา โหไล่เขี่ยดู นี่ต้องไล่เขี่ยนะคะกว่าจะเจอค่ะ นี่อย่าบอกว่ามันแพงเลยนะคะถ้ามันแพงนี่แบบดูดิ เนี่ย ต้องไล่ขุด ไหนไหนนี่นี่นี่เนี่ย ต้องมานั่งไล่ขุดค่ะเนี่ยหาทีละเม็ดทีละเม็ด นี่เห็นไหม นี่อย่าบอกว่ามันแพงเลยค่ะสงสารคนขายจริงๆ กว่าจะขึ้นดอยมาใช่ไหมกว่าจะขึ้นดอยมาแล้วกว่าจะเจอ กว่าจะหาอีกเนี่ยต้องมานั่งไล่ขุดดินโอ้โห ตอนนี้คือเหงื่อออกเลยเออนี่เห็นไหมมันต้องขุดลงไปอืมนี่นี่นี่ นี่ นี่ดูดิโอ้โหเราไปขุดใส่เล็กมากกำลังออกอะกำลังออก นี่นี่นี่ต้องขุดเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราไม่ขุดเราก็จะไม่เห็นนะดูดิดูดิโอ้โหนี่เราไปขุดใส่มันแล้วกำลังแบบอ่อนถ้าทำกับข้าวแบบคืออร่อยมากแหละ นะ กรุบกริบกรุบกริบเลยแหละเวลากินเวลาเคี้ยวกรอกกรากกรอกกรากเลย ถ้าแก่มันก็จะเป็นแบบสีดำ นี่มันก็ออกเรื่อยๆนะนี่ดีไหม แต่นั่นกำลังออก ร้อนร้อนร้อนมาแล้วถ้าฝนตกมันมันก็ออกอะค่ะ นี่นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อย่าบอกว่าเห็ดถอบมันแพงนะคะ กว่าจะได้แต่ละลิตร มันไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องทำใบตองก่อนทำใบนี่ก่อน นี่ ร้อนมากค่ะเนี่ยเหงื่อออกเต็มเลยร้อน ไม่ใช่ธรรมดากว่าจะหาได้แต่ละเม็ดนะอย่าบอกว่าแพง นี่นะคะ เอาไว้ใส่เห็ดถอบนะเตรียมไว้แบบขอให้มันได้เต็มเต็มเยอะๆนะของพี่สาวได้เยอะมากอ่ะ ของพี่สาวได้เยอะมากเลย ของชาติเรา <laughs> ได้สามสิบ มัวแต่โม้ไงมัวแต่โม้ไง โห เนี่ยมันจะอยู่ตามก้อนหินด้วยนะคะเนี่ย ใช่ไหม อยู่ตามก้อนหิน ไม่ได้อยู่แค่แบบใต้ใบนี่นะอยู่ตามก้อนหิน ร้อนแล้วอะเริ่มร้อนแล้ว แมงก็เยอะ ต้องแบบค่อยๆหาดูดีๆ เพราะว่ามันเหมือนก้อนหินมากอะ ดูไม่ออกว่าอันไหนเห็ดหรือว่าอันไหนก้อนหินแล้วอะ เลือดทาโคเปาอะ
ไม่รู้กู เดา
ร้อนมากค่ะตอนนี้คือแดดส่องมาแล้ว <coughs> ร้อนมาก วันนี้ได้ประมาณสักลิตรสองลิตรแหละ <laughs> ได้เม็ดสองเม็ด ก็ได้นะคะได้นิดหน่อยได้เม็ดสองเม็ดไม่ใช่นะได้แบบพอกินอย่างเงี้ยค่ะร้อนมากเลยดูเหงื่อ แอบดูเหงื่อไม่ธรรมดาจะบอกว่าอย่าบอกเลยนะคะเวลาซื้อแบบเห็ดถอบอย่าบอกว่าแพงเลยนะคะคนแบบคนหานี่อือหือต้องบอกว่าต้องนับถือใจเขานะแล้วก็หาหาหลายๆปีเนี่ยเวลา แต่ก็ไม่เคยขายอะส่วนมากก็เอาไปกินเองอย่างเงี้ยต้องขึ้นดอยมา กว่าหาจะได้แต่ไม่ต้องขูดดูค่ะขุดนะเอาช้อนขูดเอา อันนี้ก็มาแถวๆใกล้ๆบ้านนะคะ บรรยากาศก็โอเครอบๆโดยรอบๆนะคะ เนี่ยรอบๆของแพท นั่งพักกินน้ำกินท่าก่อน นี่เห็ดของเรา ได้นิดหน่อย อยู่ในกระมัง นี่ นี่นะ เห็นใช่ไหมคะ เยอะเลยใช่ไหม หาตั้งนานหลายชั่วโมงแล้วแหละ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออ นั่งพักก่อนร้อนมาก พี่สาวหาได้เยอะมากอ่ะ โห หนูนี่หาได้ประมาณแค่เนี้ย พี่สาวหาได้เยอะจริงๆ นี่เดี๋ยวหนูจะถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนี้อยู่บนดอยนะ ร้อนแล้วอะตอนเนี้ย ดู นี่รอบๆของเรา ก็หาแถวๆเนี้ยค่ะ วนไปวนมา นี่ ถ้าไปฝั่งนี้ก็แบบขึ้นดอย ตรงนู้นก็เป็นดอยที่บ้านหนูนะ ถ้าขึ้นไปฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านบ้านหนู ที่บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนอะ นี่รอบๆ มีเสียงวิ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 เต็มไปหมดเลย นี่ เข้าป่าค่ะ นี่รอบๆรอบๆ มีแต่ใบตองตึง ใบตองตึงนี่เยอะนะคะ เพราะว่าออกนี่คือ เห็ดถอบต้องเยอะแน่ๆอะไรประมาณเนี้ย ก็มาหาแถวๆนี้ ส่วนมากเขาก็ถ้าถ้าหาเห็ดถอบมันก็จะเป็นป่าแบบเนี้ยค่ะ ที่ของพี่หลายๆคนก็จะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แถวเชียงใหม่ก็จะขึ้นขึ้นเยอะกว่าบ้านหนูแล้วมั้ง เพราะฝนมันตกเยอะกว่าที่แถวเนี้ย ฝนไม่ค่อยตก เมื่อคืนฝนตกนอนไม่รู้ตัวเลย โอ้โห แสดงว่าหลับ หลับดีมากเลยเมื่อคืนแบบโอ้โมกับพวกพี่ก็แบบ แล้วก็กลับไปหลับ คือหลับไม่รู้ตัวเลยว่าฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะ บรรยากาศข้างหลัง นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆที่แพทมาหาเห็ดถอบนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่พ่อกับแม่ มีบ้านอยู่ตรงนี้หลังหนึ่ง บ้านพี่สาว นะ นี่พี่สาวก็ยังหาอยู่ เราก็โม้ไปอยู่ อยากพาพี่ๆทุกคนแบบ เออดูบรรยากาศหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอยขึ้นดอยฝั่งนี้หาเห็ดได้อยู่นะ เออ แต่ว่าร้อนแล้วว่าขึ้นดอยไม่ไหวแล้วอะ คือเมื่อเช้าแบบไม่คิดว่าจะได้มาหาไงตอนเย็นก็นัดกับพี่เขาไว้ละ <coughs> แล้วฝนไม่ตก แต่เมื่อคืนฝนตกก็เลยต้องรีบมา เดี๋ยวหนูจะไปหาเห็ดถอบแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่ถึงหม้อนะ ต้องหาเห็ดถอบก่อน นี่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 ดูค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เป็นดอยเนี่ย ดูขนาดนี้ดูดูดู นี่อย่าบอกว่าแพงนะคะ <laughs> อันนี้พี่สาวของพี่สาวได้เยอะมากเลยอ่ะ ส่วนแพทก็มัวแต่พูดไง <laughs> ก็ได้สักหนึ่งลิตรละหนึ่งโล <laughs> นี่ค่ะ เป็นดอยลงห้วยเลยดู โอ้ <coughs> ทางนี้ไม่ใช่แบบธรรมดานะ ข้างล่างนี่เป็นห้วยเลยนะจ๊ะเนี่ย ลงไปเนี่ยพรูลงไปในห้วยเลยนะ คือแบบ ร้อนมาก ได้สักห้าลิตรก็กลับบ้านแล้วเนาะพี่เนาะ ตอนเนี้ยยังไม่ถึงห้าลิตรเลย หนึ่งลิตรยังไม่ถึงเลย ต้องค่อยๆหา เป็นป่าเป็นเขาเป็นดอย <sighs> ง่วงนอน
เป็นป่าเป็นเขาแต่ไม่ค่อยเป็นไร
ร้อนมากเลยนะคะตอนเนี้ย ร้อนแบบสุดๆไปเลย นั่งพักกันก่อนค่ะ นี่เราได้เยอะแล้วนะ นี่ นี่นี่นี่ หนุ่มๆทั้งนั้นเลยกำลังแบบ สวยพอดีคำแบบ นี่น่ากินมาก ร้อนมากนั่งพักก่อนค่ะ เหนื่อย นี่เหงื่อออกนี่ ร้อนมากเพราะว่าต้องขึ้นดอยลงดอยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย นี่ได้เยอะเลยเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยนี่เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ดู กำลังแบบนุ่มๆอ่ะนุ่มๆอ่ะเคี้ยวแบบกรุบกริบกรุบกริบกำลังอร่อยเลย ยังไม่แก่นะคะเนี่ย ถ้าแก่ก็ยิ่งเคี้ยวยิ่งมันค่ะเจ็บคางนิดนึงแต่ก็อร่อย นี่หนุ่มๆสีขาวแบบโอ้กำลังขึ้นแบบพอดีเลยนะคะเนี่ย นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ว่าจะไปในห้วยอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันร้อนมากเลย ร้อนมากขึ้นดอยลงดอย มากับพี่สาวค่ะเนี่ยพี่สาวบอกไม่เข้ากล้องนะไม่เข้ากล้องนะ <laughs> โอเคค่ะไม่เข้าก็ไม่เข้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนไปเล่นน้ำข้างล่าง เดินในห้วยว่าไปดูว่ายังมียังมีปลาอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะไปได้เยอะแล้วพอละแค่นี้พอละเอาไปเอาไปทำอาหารกิน นี่เอาไปทำอาหารกินแค่นี้ก็ได้ละค่ะโอเคมากเลย
โอ้ทำไม
เดี๋ยวพักก่อนนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่แพทมาหาเห็ดนะดูสิ ธรรมชาติอันสวยงาม เห็นไหมคะ เป็นไงธรรมชาติ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแพทก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มใส่แล้วแบบมันร้อนนะคะ หาไม่ไหวแล้ว นี่ เราได้เห็ดมานิดหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแพทจะกลับบ้านแล้วกลับลงไปข้างล่างค่ะเดี๋ยวไปเล่นน้ำนิดนึงดู บรรยากาศนี่คือเป็นช่วงฤดูกาลที่เราหาเห็ดนะคะก็มาหาได้นิดหน่อย นะได้นิดหน่อยแล้วก็ในกระเป๋าอีกนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะก็พอแบบเอาไปกินเอาไปทำกินกับข้าวได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆรอบที่แพทมานะคะก็โอเคนะเนี่ยมีแต่ป่ามีแต่เขาขึ้นมาแต่เช้าคือยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ นี่ นี่พี่สาวไปก่อนละ พี่สาวบอกโอ๊ยเธอนี่พูดเยอะจริงๆฉันขอไปก่อนนะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแพทก็จะลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลงไปหาเล่นน้ำนิดนึงร้อนมากเลยจะบอกว่าบรรยากาศดีนะตรงเนี้ย คือวันหยุดเราก็ต้องเข้าป่าค่ะ เข้าป่าเที่ยวอะไรพวกเนี้ยโอเคเลยนะ ดูป่าบริเวณนี้ มีแต่ใบตองตึงนะ เห็ดเผาะนี่คือจะขึ้นตามนี่นะคะ เนี่ยที่มีเห็ดเออไม่ใช่ที่มีใบตองตึงเยอะๆค่ะ ว่าเมื่อกี้เรามาทางไหนนี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะลงไปแล้ว เมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็เลยมาหาได้นะ ตอนนี้คือเราหากันเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณสักลิตรสองลิตรเห็นไหมได้ลิตรสองลิตรนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านกัน ไปลงไปในห้วยแป๊บหนึ่งโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะลมพัดมา บรรยากาศดีนะคะ เนี่ยลมพัดมาเยอะ เลย แพทมาไม่ไกลจากบ้านบ้านเนี่ยค่ะ ใกล้ๆเอง โอเค เดี๋ยวแพทไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลงไป เดี๋ยวไปเจอกันในห้วย เดี๋ยวไปเจอกันในห้วย ไปเล่นน้ำสักหน่อย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ